วันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 ช่วงกิจกรรมทำวัตรสวดมนต์ กิจวัตรประจำวันของภิกษุสามเณรที่บวชมาแล้วในพุทธศาสนา ทุกรูปก็จะต้องประพฤติปฏิบัติในช่วงเช้าๆ ส่วนมากก็จะมาถ่ายช่วงเช้าๆ นะ เพราะว่าจะได้รู้บรรยากาศว่ามีพระภิกษุสามเณรรูปใดที่จะเข้าร่วมประพฤติปฏิบัติกิจช่วงเช้า เพราะภิกษุสามเณรต้องตื่นเช้านะ ตื่นเช้ากว่าญาติโยมที่หุงหาอาหารช่วงเช้าๆ ก็จะมาถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้ชมว่ากิจกรรมของพระภิกษุสามเณรที่อยู่วัดทำอะไรกันบ้างนะ ช่วงเช้า นี่ก็เป็นพระที่ท่านเดินทางมาเข้าอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 53 ประจำปีพุทธศักราช 2567-68 ที่จะจัดในระยะเวลา 3 เดือน ของศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย วัดสุวรรณประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร โดยมีพระครูประกาศสมาธิคุณ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณประสิทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย และพระอาจารย์การ รักขิตธัมโม เลขานุการศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยนะ เป็นผู้ดำเนินโครงการ นี่คือใต้ตึกพระวิปัสสนาจารย์ หรือว่าตึกเลิศรังสีนะ ที่หลวงพ่อพระครูประสิทธิ์เหมคุณ บุญเลิศ เหมโก ผู้ได้ก่อสร้างไว้แล้วก็ทิ้งมรดกให้ลูกหลานได้ประพฤติปฏิบัติจนถึงทุกวันนี้ จะได้สวดมนต์ทำวัตรเช้านะ
Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ข้ามเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว
เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะ ช่วงเช้า เช้ามืด
Bhagavato sāvakasaṅgho พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว